สถานการณ์นี้ค่ะมันสะท้อนให้เห็นเลยว่านายจ้างตอนนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะเรื่องทางเศรษฐกิจเราไม่สามารถที่จะจัดการนะคะหรือว่าบริหารจัดการตัวแรงงานที่มีอยู่ได้เนื่องจากมันอาจจะเนื่องจากปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะแรงงานหลายคนอาจจะ หมดอายุนะคะตัวใบอนุญาตหมดอายุนะคะแล้วก็ นายจ้างเองเนี่ยก็ไม่มีความสามารถที่จะต่ออายุแรงงานได้เนื่องจากมันมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นหรือนายจ้างเองเนี่ยก็ไม่มีงานเพียงพอที่จะมาป้อนแรงงานเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะก็ อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือว่ามันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะในหลายๆพื้นที่ก็เป็นประเด็นที่จริงๆแล้วรัฐเองเนี่ยก็ต้องรีบเข้ามาช่วยช่วยดูช่วยจัดการนะคะเพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวแรงงานเองที่ถูกลอยแพเนี่ยก็จะมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันก็จะเป็นภาระของรัฐเองในการที่จะต้องเข้ามาจัดการ การที่นำแรงงานไปลอยแพหรือไปทิ้งไว้เนี่ยค่ะก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องของการผิดเรื่องของการคุ้มครองนะคะ แรงงานนะคะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการให้ออกนะคะหรือการให้ผลประโยชน์นะคะถ้านายจ้าง ไม่ได้ชี้แจงให้ชัดเจนนะคะแล้วก็มีการนำแรงงานเนี่ยมาทิ้งเอาไว้นะคะให้ออกโดยที่คนงานเองเนี่ยก็ไม่รู้อันนี้ก็เข้าข่ายชัดเจนเรื่องของการคุ้มครองแรงงานค่ะ ก็อันนี้เนี่ยมันจะมีตัวชี้วัดนะคะหลักๆอยู่ประมาณสักสิบตัวนะคะที่ในในวิธีการมองว่าอันไหนเป็นแรงงานบังคับแล้วก็การการค้ามนุษย์แต่สำคัญเลยก็คืออันดับแรกเนี่ยที่เราต้องดูก่อนว่าหนึ่งการกระทำนั้นเป็นงานหรือเป็นบริการหรือไม่นะคะสองก็คือมันเป็นไปด้วยความสมัครใจหรือเปล่านะคะแล้วก็มีการข่มขู่หรือเปล่านะคะคราวนี้เนี่ย เมื่อเข้าข่ายสามอันนี้แล้วเนี่ยเราค่อยมาดูตัวดัชนีค่ะดัชนีเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดสิบข้ออย่างที่บอกไปนะคะก็คือหนึ่งมามีการละเมิดเนื่องมาจากความเปราะบางของแรงงานหรือเปล่าที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะหมายความว่าแรงงานนั้นอยู่ในสภาวะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะมีความจำเป็นต้องพึ่งพานายจ้างสูงนะคะการเข้าข่ายการหลอกลวงไหมมีกระบวนการหลอกลวงเข้ามาส่วนเกี่ยวข้องไหมมีการจำกัดเสรีภาพในการเดินทางหรือเปล่านะคะหรือพื้นที่การทำงานหรือการให้บริการนั้นถูกโดดเดี่ยวจากสังคมจนกระทั่งไม่สามารถติดต่อโลกภายนอกได้นะคะมีความรุนแรงต่อร่างกายหรือความรุนแรงต่อทางเพศไหมนะคะมี สถานการณ์เรื่องของการข่มขู่ขู่เข็ญคุกคามหรือเปล่าในรูปแบบต่างๆทั้งทางกายทางใจนะคะมีเรื่องของการยึดเอกสารประจำตัวหรือเปล่าไม่จ่ายค่าจ้างไหมนะคะหรือว่าเป็นแรงงานขัดหนี้นะคะคือได้รับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมาทำงานแต่ว่าไม่ได้ค่าจ้างเองนะคะมีการจ่ายค่าจ้างไปสู่บุคคลที่สามนะคะ หรือว่าดูสภาพว่าการทำงานเนี่ยเป็นสภาพการทำงานที่เลวร้ายหรือเปล่านะคะสภาพการดำรงชีพที่เลวร้ายไหมนะคะช่วงเวลาการทำงานยาวนานไหมแต่ทั้งนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่า มีดัชนีเหล่านี้หรือว่ามีตัวชี้วัดเหล่านี้หนึ่งตัวจะถือเป็นแรงงานบังคับทันทีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการสืบสวนแล้วก็สอบสวนประกอบด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของการแรงงานบังคับเนี่ยมันก็จะมีการเชื่อมโยงกับเรื่องของการการค้ามนุษย์ด้วยนะคะเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยสิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็คือลงไปดูเรื่องของกระบวนการนะคะว่ามีการจัดหานะคะขนส่งส่งต่อนะคะหรือการจัดให้อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็กระทำด้วยวิธีการที่มีการข่มขู่ขู่เข็ญคุกคามหรือใช้กำลังหรือไม่นะคะทั้งนี้เนี่ยการค้ามนุษย์เนี่ยก็คือจะต้องมุ่งหวังเพื่อวัตถุประสงค์เพื่อการแสวงหาประโยชน์นะคะ จากกลุ่มคนกลุ่มนั้นนะคะในรูปแบบต่างๆค่ะก็อันนี้แหละค่ะจะเป็นตัวตัวสำคัญที่เอาไว้ดูนะคะว่า สถานการณ์นั้นๆเนี่ยหรือการกระทำนั้นๆเนี่ยเข้าข่ายหรือเปล่า ในกรณีเรื่องของการนำแรงงานลอยแพในเคสที่เราเห็นใน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็อันนี้จะต้องลงไปสอบสวนก่อนค่ะโดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยเกือบทุกกรณีเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่เองก็ต้องลงไปสอบสวนว่ามีการเกี่ยวข้องกับ แรงงานบังคับหรือการค้ามนุษย์หรือไม่แต่อย่างที่บอกก็คือก็ต้องย้อนกลับไปดูว่า เป็นงานหรือเป็นบริการหรือเปล่านะคะมีเป็นไปโดยความสมัครใจไหมนะคะแล้วก็มีการข่มขู่คุกคามหรือไม่นะคะ ในกรณีพวกนี้ก็ต้องลงไปสอบสวนไม่สามารถที่จะตอบได้ทันทีนะคะว่าเป็นแรงงานบังคับหรือการค้ามนุษย์นะคะแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของการนำแรงงานมาลอยแพเนี่ยที่แน่ๆเลยก็คือน่าจะผิดเรื่องของการคุ้มครองนะคะลูกจ้างค่ะ